กายทางจิตทางสังคมและจิตวิญญาณของเขา
ถูกต้องถูกต้อง
พอเมื่อกี้ผมก็คุยอีกขั้นในกลุ่มของวัยแรงแรงแรงงาน เรามุ่งที่จะให้เขาไปทำงาน
แรงงาน
ใช่ใช่
วัยเรียนเรามุ่งที่ให้เขาเรียน
เรียนใช่
ใช่
แต่เราไม่ได้มีการประเมินเลยนะครับ
ถูกต้อง
ว่าความพร้อมทางด้านสุขภาพเขา ความพร้อมทางด้านพัฒนาการของเขามันเป็นอย่างไร และเราจะออกแบบในการส่งเสริมของเขานั้นได้ยังไงนะครับ ซึ่งแล้วรวมทั้งโรคภาวะทางด้านสุขภาพของแต่ละกลุ่มวัยมันก็มีความแตกต่าง
เนาะ เขียวมากเลยนะเนี่ยไม่เพิ่มอีกสักใบเหรอลูก
อย่างเช่นในวัยในวัยของผู้สูงอายุนี้นะครับ
เปิดเปิดลูกเปิด
เกิดนะโดยเฉพาะในวัยของผู้สูงอายุนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพต่างๆทางด้านสุขภาพเขาทั้งหมด
เออ รวยนะเรานะแต่ขี้เหนียวมากเลย
ไม่ว่าสุขภาพทางกายนะครับสายตาการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับกล้ามเนื้อทุกอย่างทางด้านทางด้านสภาพจิตใจ เขาก็จะมีอารมณ์ที่เปราะบางมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทางด้านสังคม เขาก็จะมีการภาวะที่เขาจะมีเขามีความเป็นเขาต้องการสังคมมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่สำคัญอีกอันคือการประเมินทางด้านสังคมและพัฒนาการ
เยี่ยม
และทางด้านสุขภาพต่างๆ
เหมือนแกเก็บกดเลยนะ แกพรั่งพรูออกมาเนี่ยโอ้เยี่ยมเลย
คือคือนั่งฟังกันเนาะเราเราเราคือ
เขาแกเก็บ
ใช่ใช่
บอก
มาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่เก็บมาหมดแล้วไงอ่ะแต่นี่เขาที่เขาพูดนี่ถูกต้องเลยนะ
คือพอพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ย
ก็คือการ
เราอยากได้แพทย์ที่เข้าใจเด็กออทิสติกอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างอย่างที่เจอประจำเนี่ยเวลาเราพาเด็กในโรงเรียนไปหาหมอ
ทุกช่วงวัยเลยนะ
หมอฟันทันตแพทย์ อย่างแรกเลยคือเขาถามว่าอนุญาตให้วางยาไหม
ใช่
พอเขามองว่าเป็นเด็กพิเศษปุ๊บคือจะต้องวางยา
ต้องวางยา
ต้องวางยาอย่าง
วางยาอย่างเดียว
เขาไม่เข้าใจว่าว่าเด็กพิเศษของเราอ่ะ มันมีกี่เลเวล
มันมีหลายระดับอะไรอย่างนี้
หลายระดับ
ที่
ใช่
เออ
มึงไปเจอมาวางยาหมดค่ะ
มันเป็น
อ่า
<laughs> ใช่ ตายเลย
ไม่ไม่ไม่หมดไม่หมดลูกชาย
มีรอดไม่วางยารายหนึ่ง
mild moderate
เราไม่ต้องวางยา
ไม่
เออ
เนาะ
หมายถึงว่าคนที่เล่าให้มึงฟัง
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็วางยาครับ
ไม่ ใช่
รอดอยู่ไม่กี่คนสอง
ประมาณนี้แหละ เออ
ต้องวาง
เอ่อ